แล้วงี้แล้วกัน ถ้าเกิดว่ายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอปีหน้าไปทีเดียวเลยนะ
อ่าฮะ
ไอ้วุฒิไป
เอานะ
เอาปีหน้าไปทีเดียวเลยก็ได้ครับ
นะ
ไม่ต้องมาทำเสียงอย่างนี้ครับ ผมไม่ใช่เพนกวินนะ
นะคะ
ทำไมเองถึงยังไม่พร้อมอีก อันนี้ถามหน่อย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเรียกคนมาเคลียร์ก่อน
เออ
เดี๋ยวโทรหาไอ้
หนึ่งศูนย์สอง
สัตว์ล่าเนื้อก่อนแป๊บนึง
สัตว์ล่าเนื้อ
แก๊งเด็กเรื่องอะไรนะ แก๊งที่มึงเป็นเป็นบอสอยู่อ่ะ มันช้ามากเลยเว้ย แล้วมันมีปัญหา ข้าบอกบอสเองนะ
บอสเออ
อยู่บนรถ
โอ้โห
พร้อมเลย
ทักมาเลย ทักมาไวด้วย หนูเอาคนในเมืองเข้าได้ไหมคะ สล็อตให้ครบสี่สิบคนในเมืองหลัก
อ่าไหนลองบอกชื่อมาก่อน
เอ่อ มีชื่อซัมเมอร์ค่ะ สปริง เอ่อ
โอ้พระเจ้าซัมเมอร์ที่หัวทองทอง
ค่ะค่ะ
สปริงที่หัวสี
ฟ้าฟ้า
ฟ้าฟ้า
ค่ะ
โอ้ชิปหาย
เท่าไหร่นะ พี่คำนวณแป๊บนึง
สามสี่สี่
บวกห้าหมื่น
พี่เปาขับ ไปทำอะไรระเบิดชนน้ำปั๊มเหรอ
สามสามหมื่นสามไม่ใช่เหรอแป๊บนึงนะ พี่คำนวณใหม่
สองพันหนึ่งใช่ไหมสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบอัน
ชนขึ้นมาชนขึ้นมา อะไรนะชนขึ้นมาแล้ว อ๋อ หนูซื้อเขาสองพันหนึ่งใช่ไหม หนูซื้อเขาสองพันหนึ่งหรือสองพันนะทุกคน
เคสอยู่ชั้นสอง
ฮ่า
หนูโดนแน่
ก็
ๆอันมีคนถามหาด้วยอ่ะ แล้วเขาก็เดินมาแล้วด้วย
เวอร์เวอร์
มาทวงตังค์ครับ
ตังอะไรไม่เคยติด
เลขอะไรครับ
ปะกดกัน
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
มา
หนูกลัว นี่หนูเอาคันนี้มา
ปะ
เนี่ย
นี่ไงสีสูตรกูจำได้
ฮัลโหลค่ะ
พี่พี่คนไหนครับรับปูนมาผมมาถึงแล้วครับพี่
แป๊บนึงนะพี่ไปกดตังก่อนฮัลโหล
ครับพี่
ครับ
ก็ตรงไหนนี่
สามหมื่นเจ็ดครับ
ได้ครับรอก่อนนะ
ครับผม
นี่เลย เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงน้าเลยเนาะ นี่ตรงขวามือขวามือ
อ๋อตรงนี้มีด้วยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงไปตรงไปหนูออกไปหนูออกไป
ไหน
เลยปั๊ม อ่ะ ตรงออกไปครับตรงออกไป
หลังโรงพยาบาลใช่ไหม
เนี่ยเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายตรงนี้
หลังโรงพยาบาลหรือเปล่า
ไม่ใช่ นี่นี่เลี้ยวซ้ายเลยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ไหนอ่ะ
เนี่ยเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี่นี่
ซ้ายอีก
ร้านนี้นี่ตรงนี้เลย
อ๋อพี่สาว
สามแสนสี่
โดนโจรหรือเปล่า
ไม่โดนไม่โดนแต่สามแสนสี่ใช่ไหม
ใช่
มาเราชื่ออะไรนี่
ชื่อเนโกะครับ
เนโกะอยู่แก๊งอะไร
หนูออกแก๊งแล้วครับ
ทำไมอ่ะ แล้วอยู่กับใครอ่ะอย่างเงี้ย
อยู่กับเพื่อนเพื่อนแบบยังไงล่ะ อยู่แก๊งแล้วรู้สึกมันไม่มีอะไรคืบหน้าเลยอะหนูเพิ่งมาแต่ว่า แก๊งที่มาพร้อมกันเขาไป
แล้วเรียกอะไรเดี๋ยวบอกก่อนเดี๋ยวโจรมา
สี่หนึ่งเก้า
เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง เออกิบกิบขึ้นพี่มาก่อนกิบขึ้นพี่มาก่อนสองสามสามกิบขึ้นพี่มาก่อนสองสามสามเดี๋ยวพี่เอาเงินคืน ขาดศูนย์ตัวหนึ่ง โอ้ เสียงใครน่ะเลขอะไร
สี่หนึ่งเก้าครับ
วอกไหมถ้าจะขนาดนั้นน่ะ
นี่ไม่ขึ้นวัดหลักอีกเหรอคะ
กดไปก่อนสามหมื่นเจ็ด ว้า
อุ้ย
ไปเลย แล้วก่อนหน้านี้เราอยู่แก๊งอะไรอะ
อยู่แก๊งที่เพิ่งมาค่ะแม็กเอลร้อยไม่น่ารู้จัก
ส่งพี่เลเวลเลเวลข้างหลังข้างหลังลูก
เอา
อืม ไม่อยากอยู่แก๊งหญิงล้วนบ้างหรอ
พี่จะขึ้นหลักแล้วไม่ใช่หรือ
ก็ไปด้วยกันก็ได้นะ
แต่ยังมีของไม่เท่าไหร่เลย หนูยังไม่ขึ้นเอาเลยมีแต่รถ
งั้นตามพี่ไปละกันถ้าเราอยากมา เดี๋ยวเขาก็เปิดให้ไปนู่นอีก
ใช่
เป็นไวริสประชาชน พร้อมแล้วก็ตามมาละกัน ถ้าเรามีใจ เจอกันครับหนู
ครับขอบคุณครับ
เอ๊ะ
พี่ติม ขอตั้งหน่อย
คนนี้เหรอ
ขอตั้งหน่อย
แฟนโทนี่เหรอ
อ่ะฮะ แปลกๆแป๊บนึงเดี๋ยวพี่รับ
เอ้หนึ่งศูนย์หกสามพี่
ก็ ซื้อเงินแดงรวมมาด้วยมาเลย
น้ามาหาครับ
นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้เรา
น้าบอกทำไมช้าจังอะ
เราเราไม่รู้เหรอว่าประชุมสองทุ่มวันนี้
ไม่รู้เลยค่ะ ไม่มีเห็นมีใครบอกเลย
เอ๊ะเขาประกาศข้างในข้างนอกนะ
เออ
อ๋อ
ครับ
ไม่หนู
ไปไปกี่คน คะ
คิดไว้ในข้อความเลย
อ๋อเขาให้ไปทั้งหมดเลยครับ ก็คือเขาต้องเตรียมย้ายแล้วอะ
ทั้งทั้งหมดเลยเหรอคะ
เอาใช่ครับ
ก่อนสองเมื่อเมื่อวานแอดมินบอกว่า ก่อนเที่ยงคืน
แต่นัดประชุมไปแล้วสองทุ่มนะ
ค่ะ แต่ว่าไปประชุมก่อนแล้วก็
แอดมินคนไหนแอดมินคนไหนครับเนี่ย
กัดครับ
กัดครับเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
หนึ่ง
แล้วงี้แล้วกัน
สาม
ถ้าเกิดว่ายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอปีหน้าไปทีเดียวเลยนะ
อ่ะฮะ
ไอ้วุฒิไป
เอานะ
เอาปีหน้าไปทีเดียวเลยก็ได้ครับ
นะ
ไม่ต้องมาทำเสียงอย่างนี้ครับผมไม่ใช่เพนกวินนะ
นะคะ
เดี๋ยว
นะ
ว่าไงหนู
มีแล้ว
ว่าไง
นะใจเย็นๆก่อนได้ไหมคะ
โลแล้วตอนเนี้ยแล้ว
เขานัดประชุมสองทุ่มพวกเองจะไปเที่ยงคืน
ไปค่ะไปไม่เดี๋ยวไปประชุมไงคะ
ทำไมเองถึงยังไม่พร้อมอีกอันนี้ถามหน่อย
ว่าไงน้อง
ทำอะไรกันเองแพ็คของเหรอวันอื่นทำอะไรกันอะ
มันมีน้องที่แบบติดต่างจังหวัดด้วยค่ะเพิ่งมากันวันนี้เลย
น้องติดต่างจังหวัด
ใช่ค่ะ
ได้แป๊บนึงนะเดี๋ยวเรียกคนมาเคลียร์ก่อน
เออ
เดี๋ยวโทรหาไอ้
หนึ่งศูนย์สอง
สัตว์ล่าเนื้อก่อนแป๊บนึง
สัตว์ล่าเนื้อ
หนึ่งศูนย์หกสาม
โอ้เขาช้ามากเขาช้าแบบช้าจัดเลยอะ
ที่เคยขับไหน
รับเหล็กครับ
ก็มันยังไม่ถึงเวลาที่เขากำหนดอะ
ตัวว่างที่สามารถไปไอ้นี่ได้มาเอามาก่อนระวังรอ
กินให้แล้วไปดิ
แปดเก้าแปดไอ้นี่ได้ฮะอย่าลืมคิดตังค์ให้พี่นะเนอะ
นายกการจัดให้อาการดีขึ้นดีขึ้นนิดนึงครับสมปอง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาเอาเอาเงินใส่เหรอ
ฮัลโหลฮัลโหล
อาค่ะหนู
มึงทำอะไรอะ
จะสอบถามเรื่องนึง
อ้าวเขากำลังกลับห้องเหรอไปไหนมาเนี่ย อะไรนะ
ดูแบบชิลเกิน ไม่ก็มันยังไม่ถึงเวลา
อ๋อ
ทุกคนมันยังไม่ถึงเวลาที่ต้องไปอ่ะ
ไม่คือ อย่างนี้ แก๊งเด็กเรียกอะไรนะแก๊งที่มึงเป็นเป็นบอสอยู่อ่ะมันช้ามากเลยเว้ยแล้วมันมีปัญหา
ใครแจ้งไอดี
ใช่
แจ้งไอดี
ทุกอย่าง slow ไปหมดเลยอันนี้ต้องตักเตือนนะ
แต่ของติวแพ็คเสร็จหมดแล้วนะติวแค่รับระหว่างรอเฉย
ได้ เออควรความจริงควรจะเสร็จก่อนสองทุ่มนะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามึงแบบดูแลแบบพวกแบบเด็กลูกแคนมึงอย่างนี้ก็แย่แย่อยู่แย่อยู่โอเคนะโอเคโอเค
ทำไมเนี่ย
ว่าไงหนูฮะข้าบอกบอสเองนะ
ๆเออบอกเดอะบอสเออ
อยู่บนรถ
โอ้โห
พวกเองอะไม่มีความพร้อมเลย
ทักมาเลย
ไหนเองลองพูดมาสิว่าทำไมเองถึงช้า
ทักมาไวด้วย
เอา
ก็
หนึ่งศูนย์หกสามพี่
ทรมานแบบ เอฟ บี ไอ ทำไมถึงช้า
เอาอะไร
เอาจุบุอยู่ตรงนี้เหรอ
สองศูนย์เจ็ดให้ปั้น
ผู้หญิงเข้าฟันด้วยปากกาเหรอ
สองศูนย์เจ็ดของปั้น
ถามว่าทำไมถึงช้า อุ๊ยเอาแมงหลบ ได้งั้นถ้าเองหลบอ่ะยิงเพื่อนเอง
เฮ้ยเร็วเร็วรีบรีบเร็วเร็วสองทุ่มต้องเสร็จละไปเรียกรวมเลย
ไม่เดี๋ยวถามก่อนทำทำทำไมถึงมันถึงได้แบบสโลขนาดนี้เพราะว่าติดต่างจังหวัดเหรอ
ใช่ค่ะติดต่างจังหวัดหลายคนเลยค่ะแล้วก็ติดงาน
แล้วคนที่ไปต่างจังหวัดเนี่ยเขามีของอยู่เหรอ
แล้วก็เพิ่งประชุมกันแล้วก็คัดคนออกด้วยค่ะ
ตอนนี้เหลือกี่คน
ขึ้นไปอยู่ประมาณสามสิบสามค่ะ
รถคันเออรถคันอื่นหน่อย
สามสิบสองค่ะ
อันนี้เต็มแล้วเต็มแล้ว
นะหนูอยากสอบถามเรื่องนึงค่ะที่ว่าทุกแก๊งเขาไปสี่สิบเต็มแต่ว่าหนูไม่เต็มสล็อตบวกกับไม่ได้ point สองร้อย point เหมือนแก๊งอื่นในเรื่องของที่สภาเรียกมันจะต่ำกว่าที่แก๊งอื่นไหมคะ
เฮ้ย point สองร้อยคืออะไร
ก็ทุกแก๊งจะได้ทุกแก๊งที่
อ๋อคือเราไม่เอาใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่เอาค่ะหนูขอขึ้นไปตามที่น้ายื่นตั๋วมาเขาเลยให้เฉพาะคนที่เขาบังคับขึ้นแก๊งที่บังคับบังคับขึ้นสามแก๊ง
อ๋อเราจะนั่งนั่งทำไมเนี่ยเราเป็นไรเราเป็นเกาเหรอ
ไม่ได้รู้สึกเกรงใจน้าไง
ไม่จะขึ้นสามสามของก็น้อยลง
แปดใช่พี่โอเค
ก็แก๊งอื่นส่งอาจจะสมมติส่งหินล้านหนึ่งเงี้ยเราอาจจะน้อยลงสัก
สามแสน
เหลือสามล้านครับ
อ่ะน้อยนะคะไม่ใช่เพิ่ม
อ่าใช่ไงน้อยลง
ซิตี้
อันนั้นมันเพิ่ม
ไอรอนแมนซิตี้
หนูตามอยู่ค่ะหนูตามอยู่ค่ะ
อายุรีบไปไหนไม่เสร็จเลย
คำนวณของให้ใหม่แต่เราแน่ใจเหรอว่าจะเอาแค่สามสิบสามถ้าเกิดว่าเราเอาสามสิบสามเนี่ยเราต้องเสีย killer coin นะถ้าเกิดจะครบสี่สิบอ่ะคิดดีแล้วเหรอเรามาคุยตรงนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเด็กแม่งด่าเด็กแม่งเถียงกันอยู่
ได้ค่ะ
รถบักแน่เลยชัวร์
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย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 แค่นี้เดี๋ยว
เอ้า
อืมแน่ใจใช่ป่ะตัวนี้พี่แนะนำเราเลยนะคือสี่สิบก็คือสี่สิบเพราะถ้าเกิดว่าเราขึ้นสามสามมันจะมีปัญหาตอนที่เราขึ้นสามสี่สามห้าแล้วก็สามห้าสามหกถึงสี่สิบ
หนูเอาคนในเมืองเข้าได้ไหมคะสล็อตให้ครบสี่สิบคนในเมืองหลัก
คนในเมืองหลักเรามีเหรอ
มีค่ะมี
ชื่อ
ใช่ใช่ใครเอาอีก
เออเดี๋ยวหนูแจ้งชื่อให้ได้ไหมคะ
อ่าไหนลองบอกชื่อมาก่อน
กระเป๋าแป๊บนึงนะ
เอ่อมีชื่อซัมเมอร์ค่ะสปริง
พี่กระเป๋าสองสามศูนย์ สองสามศูนย์
เออ
โอ้พระเจ้า
ประประมาณนี้ค่ะ
ส่งใช่ไหม
อ๋อซัมเมอร์ที่หัวทองทอง
ค่ะค่ะ
สปริงที่หัวสี
ฟ้าฟ้า
ฟ้าฟ้า
ค่ะ
โอ้ชิปหายอ่ะมีใครอีกไหม
มีค่ะ มีในเซตนั้นอีกประมาณสามสี่คนค่ะ
อืมชุดอิ่มอร่อย ขึ้นสี่สิบดีกว่าเชื่อพี่
ก็สามารถเอาคนหลักขึ้น
อยาก
เอ้ย คนที่เมืองหลักเพิ่มให้ครบสี่สิบได้ใช่ไหมคะ
ได้ดิได้เลย
โอเคค่ะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็เป็น whitelist ที่สอบเข้ามา multiverse มันก็คือไม่ได้เป็น whitelist แก๊งนี่ใช่ปะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
เออเออขึ้นสี่สิบดีกว่าเนาะเชื่อพี่
ได้ค่ะได้
จะลองโทรไปถามกับบอสบอสหลักเองก็ได้นะ
เออบอสบอสดุมาแล้วค่ะ
ดูมาแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อตะกี้เหรอ
เมื่อกี้เราพอวางสายจากน้าหนูโดนเลย
อ๋อดีครับดีดีดีครับดีดีดีนั่นแหละครับ เอาตามนั้นเลยสี่สิบดีกว่าอย่าอย่าเสียเยอะเลยน้องเชื่อพี่
ได้ค่ะ
แล้วมีอะไรสอบถามอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ เดี๋ยวจะรีบขึ้นไปค่ะ สองทุ่ม
แต่จริงๆเขาประกาศแล้วนะเราไม่รู้เหรอฮะ
ทราบแล้วค่ะ ทราบแล้วค่ะ
นะเพิ่งทราบตะกี้
ไม่อยากเถียงอะไรแล้ว
นี่เราเป็นหัวแก๊งจริงปะเนี่ยเราดูมึนๆนะเราดูดเนื้อปะเนี่ยโหล
ไม่ไม่ได้ดูดค่ะ
ไม่เราดู
ไม่ได้ดูด
มึนๆนะเมาหรือเปล่าเนี่ยไปดูดเนื้อหรือเปล่ากี่หลุม
สอง
นี่ไปบ้านบิลลี่มาหรือเปล่าเนี่ย
เย ไม่ใช่ค่ะ ไม่ไม่ได้ดูดค่ะ
ไปดูดกับบิลลี่มาใช่ไหมสารภาพมาเฮียนั่นของดีด้วยนะ หัวช้าอย่างนี้ชัวร์ล่องล่องนภาโอเค
ขอบคุณค่ะนะ เดี๋ยวเจอกันที่นู่นค่ะ
โอเค
ครับ เดี๋ยวรีบไปค่ะ ให้ไวที่สุด
ดูดยับไปดูดเบาๆไงหนู
น้าสนไหมคะ เออไม่ใช่ค่ะ
ฮะ
ได้ขายเลย
อ้าวเหรอ
แล้วสรุปของเราครบยังเรือกับรถ
เบาดี้ทำพิษ
ครบแล้วค่ะเรือเนี่ยหลายกี่ลำไม่รู้ยังไม่ขาย
เรือ เอ้า เนี่ยเห็นปะ
เรือ
พอจะขายให้ก็ไม่เอามาให้ขาย
ก็ไม่ไม่รู้ว่าใครขายบ้างตามกันก็ตามยากมากเลย
ของมานะขายไปยังอะเห็นมานะบอกฝากขายเลยไม่รู้อะ
พี่สาวครับ มีมีทองขายสักห้าร้อยแท่งไหมครับ
ไม่มีครับ
โอเคครับ
ตอบบอสก่อน อ่านของบอสยังไม่ได้ตอบเลย
งั้นเดี๋ยวไปโยนเรือที่ เอ็น พี ซี ก่อนละกัน
อืม
ใครมีรถบ้างขอรถ
โพสต์ขายหนึ่งจุดสี่อ่ะ สุดท้ายอ่ะ
หนูขายแล้วหนึ่งจุดสี่ไม่มีใครทักมาเลยเนี่ย
ถ้าไม่มีก็บินเลย
แต่อันนี้คือเรือหนู
แต่เมื่อวานเนี่ยเต็มเลยนะคนที่จะ
เองนะแต่ว่าเรือแก๊งไม่รู้อยู่กับใครบ้างอะ
พาพาจะเพิ่งไปฮัลโหลค่ะฮัลโหลครับ เอ้ยพัดไม่ใช่ไปเลยพัดค่ะ ครับ ก็
เดี๋ยวกูไป
ครับขอบคุณครับ
พวกมึงอะแค่นั้นแหละ
ได้เลย ตามขึ้นไปดิ
ไม่ได้
ตามขึ้นไปดิ
พี่เปามีข้าวให้หนูไหม
หกศูนย์สาม
ไม่มีไม่มี
หนึ่งศูนย์หกสามพี่
อ๋อโอเคค่ะ
ติมติมติมอยู่ป่ะติม
เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวโทรไปหา
ติมติม
ไป
หนึ่งศูนย์หก
พูดมาเลยพี่พูดมาเลย
โอเคค่ะ ครับ
ติมเอ่
ขอบคุณครับ
ซื้อเพชรต่อเก้าเม็ด
พี่ข้าวปั้นมีข้าวไหม
มี
ขอ
เลขอะไร
แปดเก้าแปด
โตในโต
เก้า
เดี๋ยวไปกดตังค์ให้ตอนประชุมเลย
มี ขายให้หนึ่งเม็ดอะเอาไหม
พิมพ์ พิมพ์
โลกกระเป๋าอะไรนะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ได้ มารับพี่ไปกดเงินด้วยได้ไหมอ่ะ
หนึ่งศูนย์หก
อยู่เลเวลใหญ่
สาม
สองพันพี่
เออตรงข้างล่างเหรอ
พี่เข้าบ้าน เดี๋ยวก่อนขากลับพี่ไปเอาเงินกัน